เฮ้ย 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 สมใจอยากได้หุ่นยนต์อะ หุ่นยนต์นะ อ๋อ ไม่ได้ ไม่เอา ไม่มีตังค์ อ๋อน่ะ หุ่นยนต์ตัวใหญ่นะ อ่ะ ตัวใหญ่เป็นล้านแล้วมันอะ ไม่อยากได้หรอ ทำไมอ่ะ เออ ไม่ต้องเอาอะมึงอะ ไม่ต้องเอามึงอะ ไม่ต้องเอาพวกมึง ไอ้ปื๊ด ไม่ต้องขอตังค์กูไปซื้อของเลยบักเฮ้ย อี มีน้ำยา ต่อย ต่อย สักหมัด เออ นี่แน่ กูยังไม่ตาย เต็มหัวเลย หมา หมาอะไร เศร้าหัวมึงวะล่ะ ไม่เอา ไม่เอา ขี้เกียจเสียตังค์ เดี๋ยว ถ้าเกิดเอ็งไม่ซื้อหุ่นยนต์ให้ เอ็งจะต้องเจอนี่ นี่ เอ็งต้องเจอปืน Easy จะซื้อให้ใช่ไหม เปล่า มันจะบอกว่า อือหือ เอาก็เปิดก่อนแล้ว เปิดกูเหรอก่อนเหรอ เอาให้หัวมันแตก เออ โอเค งั้นกูไปละ อุ้ย ซื้อหุ่นยนต์ก่อน หุ่นยนต์ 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 ไหนว่าจะซื้อหุ่นยนต์ เดี๋ยวมาเล่นเฉยๆอะ ใช่ เดี๋ยวเล่น อ่ะ เดี๋ยวกลับไปสร้างหุ่นยนต์ก่อน อุ้ย เย้ จะได้หุ่นยนต์แล้ว โอ้ย เสร็จแล้วไอ้ปืน ไหน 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 โอ้โห ตัวมันเริ่มเลย หุ่นยนต์จัดการได้นี่ไง ไปละ เอ้า เย้ ได้หุ่นยนต์มาแล้ว <coughs> ทำเป็นจะเสร็จ ข้ามึงไปละ ไปด้วย ไปด้วย กูชอบหุ่นยนต์ ไป ไปได้ ไปเลย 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 มาดูเนี่ย เฮ้ยคนมา ดักหาคนหน่อยดีกว่า สวัสดีโง่ เข้าหัวกูเต็มๆเลยปัด เอาไปไหนอะมาเล่นกันก่อน ใหญ่มานะใครมันจะกล้าเล่นกับมึง งำ ตุยแน่ๆ มา ไม่ หุ่นยนต์ไหม้ละ หัวแตกเลยหุ่นยนต์ หัวพัง แกมันโหดนะ กลับบ้านเราเป็นเหมือนเดิมกัน นี่ เจ๊ฝ่ายชนะประเทศท่านกามแล้วก็สามารถ เหยียบได้ เหยียบเล่นได้ด้วย อ้าว ชิต ไม่เอาไม่อยากหัวทิ่มพื้น โอ้โหเจ็บหนักเลย ตีนหาย แต่ก็ยัง ตีนหาย ตีนหายแต่เดินลำบาก ตีนหายมันเดินลำบากจังวะ เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย รอได้แล้วว้าว ไม่ต้องบิน ไม่ต้อง ต้องเดินละ บินดีแหละ บินได้แล้วเว้ย นี่เห็นคนบินได้ไหม โอ้เชี่ย โอ้ไม่นะ ไปแล้วจ้า เออ โอ้สร้างหุ่นยนต์ไม่ละ มดนี้ นี่ ทั้งหมดมดนี้เลย ที่เราแสดงไว้กันเมื่อกี้ นี่แหละ แต่คุณ ทุกคนต้องไปดาวน์โหลดจากคลิปนี้มา นี่ ช่องคนนี้ นี่นะ ช่องคนนี้เลย นี่แหละ ช่องคนนี้ เข้าใจไหม แล้วก็ให้คุณ นี่ มันจะเป็นรูปภาพอะไรให้คุณกดตรงนี้ กดไปปุ๊บ ที่วันนี้ให้คุณกดตรงสีน้ำเงินตรงนี้ เข้าไป แล้วก็ติดตั้งทำเหมือนเดิมตรงนี้ สำหรับใครที่ลงไม่เป็น เดี๋ยวไปสอน อันดับแรกเราจะเอามอดอันไหน จะเอามอดฮักกี้วักกี้นะกัน สมมติคุณได้มอดฮักกี้วักกี้มาแล้วคุณกดค้าง แล้วก็กด copy หรือคัดลอกตรงนี้ กดออก ก็กดตรงนี้ Android ไปที่ Android กดกบฏที่ลงมา เจอถ้าเกิดเจอไม่ได้ไปกาวให้เรากดเข้าไป กดไปปุ๊บ กดอันที่สองแล้วก็กดมอด แล้วก็กด วาง ตรงนี้ กดวางไปปุ๊บยังไม่มีมอดฮักกี้วักเกนะ เอาล่ะ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย